ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ รุ่น หกร้อย วัตต์ ตัวนี้ส่งมาจากจังหวัดสมุทรสงคราม ลูกค้ามีโน้ตมานะครับ ลูกค้าเขาโน้ตมาว่ารบกวนให้เปลี่ยนขั้ว แผงเข้าด้วยนะขั้ว ขั้วตัวนี้ น่าจะไหม้นะอันนี้ลูกค้าเขา ดัดแปลงใส่ขั้ว เอ็กซ์ ที เก้าสิบ มา อันจริงๆเป็นขั้ว เอ็กซ์ ที เก้าสิบ ก็ดีนะ ขั้วเดิมๆมันเนี่ยมันชอบมีปัญหานะครับ เวลาเราใส่เข้าไปแล้วเราขัน ไอตัวบางทีใช้หางปลาเนี่ยถ้าขันมันไม่ไม่แนบสนิท กับตัวขั้วจริงๆเนี่ยมัน กระแสไฟเดินไม่สะดวกขั้วมันชอบ ร้อนจนไหม้ร้อนจนละลายนะแต่อันนี้ลูกค้าก็ต้องการให้เปลี่ยนนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดด้วยนะสวิตช์ปิดเปิดไม่มั่นใจว่ามีปัญหาอะไรเนาะ สวิตช์ปิดเปิดเดี๋ยวลองเช็คดูให้นะครับ ลูกค้าแจ้งว่า อาการของตัวเครื่องก็คือมีอาการ error ไม่ run นะลูกค้าแกะ ตรวจเช็คดูเพราะว่ามีมดอยู่ในตัวเครื่อง อ่าลูกค้าก็ ทำการเอาเป่า ปัดพวก ซากมดออกนะครับแล้วก็ลองเปลี่ยนฟิวส์เอง อ่าปรากฏว่า พอเปลี่ยนฟิวส์ตัวใหม่เสียบปลั๊กก็มีอาการช็อตอีกนะฮะแล้วก็ช็อตเสียหายรุนแรงมากกว่าเดิมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลองแกะดูกัน ตัวเครื่องก็เกิดความเสียหายน่าจะเกิดจากการขนส่งนะ นะฮะ เล็กน้อยนะครับเดี๋ยวอันนี้ สามารถทุบกลับได้ เดี๋ยวแกะดูภายในว่าเสียหายขนาดไหนเนาะ อ่ะครับอันนี้คือ ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะ หลังจากที่ตอนแรก เครื่องมันช็อตจากมดเข้านะครับแล้วลูกค้าได้เปลี่ยนฟิวส์เองนะ พอเปลี่ยนฟิวส์เนี่ยลูกค้าลองจ่ายไฟเข้ามานะครับก็เกิดการช็อตขา MOSFET นะเห็นไหมฮะขาดไปเลยทีเดียวสองตัวสามตัว ตัวนี้นะฮะ ก็ไม่รู้ว่า MOSFET จะช็อตหมดทุกตัวเลยหรือเปล่าแล้วอุปกรณ์ ที่อยู่บริเวณ MOSFET นะ นะครับน่าจะเสียหายด้วย ก็กรณีเครื่องมัน อ่า error ไม่รัน ฟิวส์ขาดนะครับ แสดงว่ามันมี MOSFET ช็อตอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการซ่อมเองเนี่ยก็ให้ตรวจเช็คดูก่อนนะครับว่า MOSFET ตัวไหนช็อตให้ทำการเปลี่ยน MOSFET ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ฟิวส์ตัวใหม่เข้าไปแล้วทดลองเครื่องนะครับ ในกรณีของลูกค้าท่านเนี่ย นะฮะ ก็ MOSFET มันช็อตอยู่ลูกค้าเปลี่ยนฟิวส์แล้วก็เสียบไฟเข้าไปเลยนะครับคือ MOSFET มันช็อตอยู่เนี่ย ก็เลยทำให้เกิดการช็อตเสียหาย บานปลายขึ้นนะฮะอย่างกรณีนี้แล้วฟิวส์ที่ใส่ไปไม่ไม่ทราบว่ากี่แอมป์ อ๋อฟิวส์ห้าแอมป์นะ อ่ะครับเดี๋ยวก็ต้องถอดบอร์ดออกมาทำการตรวจเช็คอย่างละเอียดนะฮะว่า มีอุปกรณ์ตัวไหนเสียหายบ้างนะครับ ครับก็ถอดตัวบอร์ดออกมาทำการตรวจเช็คอย่างละเอียด พบว่าตัว กริดไทอินเวอร์เตอร์มีอุปกรณ์เสียหายค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นะครับ MOSFET ทั้งสี่ตัวเลยนะครับช็อตหมดเลยนะสี่ตัว อ่าแล้วก็มีอุปกรณ์ ที่ทำงานร่วมกับ MOSFET นะฮะไม่ว่าจะเป็น อ่า Zener ไดโอดสิบสองโวลต์นะ สามตัว อ่าดูในตำแหน่งนี้นะฮะสามตัว ช็อตหมดเลยนะครับ แล้วก็มีไดโอด สี่หนึ่งสี่แปด นะฮะ ช็อตนะครับมีทรานซิสเตอร์ ตัวนี้นะฮะช็อต มี ตัวต้านทาน ตัวนี้นะครับ ช็อตแล้วก็ลายปริ้นขาดด้วยนะ นี่นะครับอุปกรณ์ที่เสียหาย หลายตัวเลยทีเดียว ก็ เดี๋ยวต้องทำการแจ้งลูกค้าก่อนเนาะ เพราะว่าค่าซ่อมน่าจะเกิน ที่ได้คุยไว้กับลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าต้องการให้เปลี่ยนขั้วตัวนี้ด้วย นะฮะ ถ้าไม่เปลี่ยนขั้ว ราคาที่ตกลงที่ได้แจ้งไว้ก็ น่าจะ ไม่เกินแต่ว่าต้องเปลี่ยนขั้วตัวนี้ด้วย ก็จะเกินแล้วก็มีสวิตช์ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวผม ไปแจ้งลูกค้าก่อนแล้วถ้าลูกค้าตกลงซ่อมก็ เดี๋ยวมาเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวที่เสียหายกัน นะครับถ้าลูกค้าไม่ซ่อมก็ ประกอบคืนนะฮะ ครับก็แจ้งราคาซ่อมกับลูกค้าแล้วลูกค้าเขาตกลงซ่อมนะครับ ตอนนี้จัดการเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวที่เสียหายทั้งหมดแล้วนะฮะ มี MOSFET สี่ตัวนะครับ Zener Diode สามตัว ไดโอด สี่หนึ่งสี่แปด หนึ่งตัว ทรานซิสเตอร์ หนึ่งตัวนะครับ ตัวต้านทาน ตรงจุดนี้หนึ่งตัว แล้วก็ต่อลายปริ้นนะครับ เปลี่ยนขั้ว ดี ซี Input นะฮะ แก้ไขสวิตช์ปิดเปิดนะครับ สวิตช์ปิดเปิดตัวนี้ เดิมมันใช้ไม่ได้นะ ลูกค้าก็บอกให้เปลี่ยน แต่ผมลอง แกะตัวสวิตช์ออกมาดูแล้วทำการแก้ไขนะครับ ก็ นี่นะฮะ สามารถใช้งานได้แล้วไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ สัญญาณที่ MOSFET นะครับ ก็เปลี่ยนอุปกรณ์ ทั้งหมดแล้วก็วัดสัญญาณที่ MOSFET ทั้งสี่ตัวนะครับ สัญญาณ ที่ MOSFET ทั้งสี่ตัวก็เป็นสัญญาณ สี่เหลี่ยมนะครับ ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ปกติทั้งสี่ตัวแล้วนะฮะ อ่ะครับ ก็เดี๋ยวจะทดสอบ รันเบื้องต้นดูว่าตัวเครื่องจะทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ จะผลิตไฟออกมาได้ปกติหรือเปล่า จ่ายไฟ ดี ซี เข้ามาที่ตัวเครื่อง ที่ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ ลิมิตกระแสไว้ที่ สาม แอมป์ ถ้าตัว Grid Tie Inverter ทำงานได้ปกตินะครับ จะต้องผลิตไฟทางฝั่ง เอ ซี ได้ราวๆ หนึ่งร้อย วัตต์ เดี๋ยวลองดูว่าปกติหรือเปล่านะครับ ตัวไฟ เอ็ม พี พี ที สีฟ้าดวงนี้น่าจะมีปัญหาหลอดน่าจะขาดนะ นะครับปกติไฟดวงนี้มันจะต้องติด กระพริบเวลาเครื่องทำงานนะฮะ ตอนนี้ตัวเครื่องทำงานแล้วนะครับ ก็จะติดแค่ไฟสีแดง ปกติดวงนี้จะต้องติดด้วย แต่คาดว่าหลอดไฟน่าจะมีปัญหา นะครับ แล้วก็ไม่มีเปลี่ยนนะ อ่า แต่ว่ามันก็ไม่ติดก็ ใช้งานได้นะฮะ เราก็ดูสถานะจากหลอดไฟดวงนี้เอา ถ้าหลอดไฟดวงนี้ทำงานก็แสดงไอ้กระพริบก็แสดงว่าตัว Grid Tie Inverter ทำงานนะครับ การผลิตไฟนะฮะ ก็ผลิตออกมาได้เกินหนึ่งร้อยวัตต์นะครับอ่าอยู่ในช่วงราวๆหนึ่งร้อยวัตต์ หนึ่งร้อยเจ็ดวัตต์ หนึ่งร้อยแปดวัตต์สูงสุดนะฮะ ก็แสดงว่าตัว Grid Tie Inverter สามารถทำงานได้ปกติแล้วนะครับ อ่านี่นะฮะก็อุปกรณ์เสียหายค่อนข้างเยอะเลย สำหรับ Grid Tie Inverter ตัวนี้นะครับจาก การเปลี่ยนอุปกรณ์ ตัวที่เสียหายทั้งหมดก็สามารถกลับมา ทำงานได้ปกตินะครับ แต่เดี๋ยวประกอบก่อนแล้ว test ที่กำลังวัตต์สูงๆอีกทีหนึ่ง ว่าจะทำงานที่ กำลังวัตต์สูงๆได้เป็นปกติหรือเปล่านะครับ ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาทดลอง run ที่กำลังวัตต์สูงๆดูว่า ตัว Grid Tie Inverter จะ run ทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ ผมจะใช้กระแสสัก สิบสาม แอมป์ แรงดัน ดี ซี ที่ สี่สิบสอง โวลต์ ครับถ้าตัว Grid Tie Inverter ทำงานได้ปกตินะครับ จะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ สี่ร้อย วัตต์ ตอนนี้เริ่มรันแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์ ทางฝั่ง เอ ซี นะครับต้องได้อยู่ที่ราวๆ สี่ร้อย วัตต์นะฮะ อ่ะครับเกิน สี่ร้อย วัตต์นะฮะ ก็แสดงว่าตัว Grid Tie Inverter ทำงานได้ปกตินะครับ ครับ Grid Tie Inverter หกร้อย วัตต์ตัวนี้นะครับอาการ ในตอนแรกนะฮะอาการ Error ไม่รัน ลูกค้าแจ้งว่า มีมดเข้าไปในตัวเครื่องนะครับ Error ไม่รันฟิวส์ขาดลูกค้าทดลองเปลี่ยนฟิวส์เอง ทดลองจ่ายไฟเข้านะครับ ก็ทำให้เกิดการช็อต เสียหายที่บริเวณ MOSFET อย่างที่เห็นในตอนแรกนะครับก็คือ ช็อตจน MOSFET เนี่ย ทะลุ ขาขาดนะ เสียหายทั้งหมดเลยนะสี่ตัว นะครับ เพราะเนื่องจากว่า มดเข้าไปเนี่ยทำให้ MOSFET มันช็อตอยู่แล้วทีนี้ลูกค้าไปเปลี่ยนฟิวส์โดยที่ยังไม่เปลี่ยน MOSFET นะครับ เมื่อจ่ายไฟเข้าไป ก็ทำให้เกิดการช็อตอย่างอย่างรุนแรงนะครับทำให้เกิดความเสียหายมากกว่าเดิม นะฮะ ก็ทำให้อุปกรณ์เสียหายไปหลายตัวเลยทีเดียว ครับก็จากการเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวที่เสียหายทั้งหมดนะฮะเปลี่ยนขั้ว ดี ซี Input ด้วยตามที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ แก้ไขสวิตช์ปิดเปิด ก็ตัวเครื่องสามารถกลับมาทำงานได้ปกตินะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ